ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีเซ็กกับคนแปลกหน้า ฝันว่ามีเซ็กกับคนแปลกหน้าแปลว่าอะไร เอก็จะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงชะตาให้กับคุณนะคะ ฝันว่ามีเซ็กกับคนแปลกหน้าแปลว่าอะไร ฝันว่ามีเซ็กกับคนแปลกหน้าที่ตัวเองไม่รู้จักเนี่ย คุณควรระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้ดี คำพูดของคุณน่ะ คำพูดจะเป็นต้นเหตุให้เกิดความวุ่นวายตามมาได้ คำพูดของคุณน่ะ จะทำให้คุณน่ะเดือดร้อน ให้ระวังคำพูดของคุณให้ดี มันจะก่อประเด็นมากมายตามมา หากคุณพูดจาดีก็เป็นเสน่ห์ หากคุณพูดจาไม่ดีก็จะเดือดร้อน ไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายที่ทำงาน คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายงาน คุณจะได้งานใหม่ที่แฮปปี้และมีความสุขมากขึ้น ท่านมีดวงเกี่ยวกับการย้ายงาน การย้ายที่อยู่ อาจจะย้ายที่อยู่ด้วย ย้ายงานด้วยก็ได้ คำพูดก่อประเด็นมากมาย คุณควรระมัดระวังคำพูด คำแนะนำเนี่ยให้คุณน่ะ ไปหาน้ำมนต์มาอาบ สะเดาะเคราะห์ ให้คุณไปหาน้ำมนต์มาอาบเพื่อสะเดาะเคราะห์ เลขนำโชค หก แปด เก้า หก แปด เก้า รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ที่จะช่วยเยียวยาแก้ไขในอดีต สีแดงเป็นลมแล้ว